สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวดีลของเนย์ม่าร์กันดีกว่า ตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีรายงานกันออกมาว่าทางเนย์ม่าร์แห่งปารีสแซงต์แชร์กแมงเอง หลังจากที่ได้ยื่นเรื่องขอลาออกจากปารีสไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการไปดีลกับทีมดังจากซาอุอย่างอัลฮิลาล ซึ่งอัลฮิลาลเองเนี่ยก็พร้อมที่จะซื้อเนย์ม่าร์ไปนะครับพวกเขาเนี่ยต้องการจะล่านักเตะระดับโลกไปอยู่แล้ว ถ้าเนย์ม่าร์ไปเพิ่มเนี่ยลีกซาอุยิ่งน่าดูเพิ่มขึ้นไปใหญ่เลยนะ โดยอัลฮิลาลเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นทีมยักษ์ทีมดังนะครับผมเป็นทีมระดับแบบหัวแถวของลีกซาอุอยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกที่จะมีตังค์ซื้อเนย์ม่าร์นะครับผมตอนนี้เองเนี่ยทีมก็มีนักเตะชื่อดังเนี่ยหลายคนเลยนะครับถ้าไม่นับเนย์ม่าร์เองเนี่ยนะครับผมมีตัวของรูเบนเนเวสนะครับก็ย้ายมาจากวูฟถูกไหมค่าตัวเนี่ยก็40 ล้านยูโรนะครับซาวิดเองเนี่ยก็มาจากลาซิโอนะค่าตัวอยู่ที่ 50 ล้านนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็มีตัวของคูลิบารีแล้วก็มีตัวของมาลคอมด้วยถูกไหมแล้วถ้ามีเนย์ม่าร์เข้ามาเสริมอีกเนี่ยนะครับผมยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยนะครับโดยลือกันว่าค่าตัวของเนย์ม่าร์เนี่ยจะอยู่ที่ 90 ล้านยูโรซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยนะครับผมเนย์ม่าร์จะสามารถทำลายสถิติของลูกากูไปได้นะครับเป็นนักบอลที่มีการย้ายตัวค่าตัวรวมกันเนี่ยมากที่สุดตลอดกาลของโลก คือตอนนี้ถ้าย้ายเดี่ยวๆเนี่ยนะครับผมค่าตัวก็อยู่ที่เนย์ม่าร์อยู่แล้วแหละตอนที่เขาย้ายจากบาร์ซ่ามาที่ปารีสแต่ที่แพ้ลูกากูก็คือการย้ายไปย้ายมาเนี่ยบวกรวมกันแล้วอะลูกากูยังมากกว่าอยู่ แต่ถ้ามาอัลฮิลาลจริงๆเนี่ยนะครับผมก็จะกลายเป็นว่าเนย์ม่าร์ก็จะได้อันดับ 1 ทั้ง 2 อันไปเลยนะครับการย้ายครั้งเดียวแล้วก็การย้ายแบบรวมกัน นอกจากนี้เองอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือค่าเหนื่อยของเขานะครับโดยจากรายงานเนี่ยได้บอกว่าค่าเหนื่อยของเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมก็จะสูงมากๆเลยอยู่ที่ 80 ล้านยูโรต่อปีนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยบวกโบนัสเข้าไปก็เกือบๆ100 ล้านนะครับโดยช่วงสัญญาเนี่ยจะอยู่ 2 ปีนั่นเองก็คือได้ปีหนึ่งประมาณเกือบๆ100 ล้านนะครับผมก็เท่ากับว่า 2 ปีเนี่ยตีกลมๆ 200 ล้านยูโรนะครับก็นับได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่มากมายมหาศาลเป็นอย่างมากเลย แล้วถ้าลีกซาอุได้นักเตะระดับเนย์ม่าร์ไปเนี่ยโอ้โหผมยิ่งอยากดูขึ้นไปใหญ่เลยเอาพูดตรงๆนะครับผมลองอีกพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ถ้าไม่นับเนย์ม่าร์ผมก็อยากดูลีกซาอุเนี่ยแหละเพราะว่ามีแต่ซุปตาร์ทั้งนั้นเลยถูกไหมเราได้เห็นทั้งโดเบนเซม่าลูเบนเนเวสฟิมิโนนักเตะระดับท็อปไปกันเต็มไปหมดเลยเฮนเดอร์สันมีเนย์ม่าร์ไปอีกเนี่ยแบบโดเบนเซม่าเนย์ม่าร์อย่างเงี้ยมันคือแบบโคตร world class ถูกไหมระดับแบบระดับท็อปสุดแล้วอะครับผมก็คิดว่ามันก็ยิ่งทำให้ลีกซาอุเนี่ยยิ่งน่าดูขึ้นไปใหญ่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอ confirm กันอีกทีแต่ตอนนี้เองเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่ามันดีลอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับแบบสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็รอติดตามเลยว่าจะมีใครเนี่ยไปลีกซาอุอีกไหมนะครับแล้วผมคิดว่าการล่าตัวนักเตะของซาอุเนี่ยจะไม่จบแค่ ในฤดูกาลนี้ด้วยนะฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นเหมือนการแค่เริ่มต้นเฉยๆอ่ะเดี๋ยวในฤดูกาลหน้าเนี่ยพอมีซุปตาไปเยอะขนาดนี้รับรองว่ามาแบบจัดเต็มอีกแน่นอนเลยนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะว่าจะเป็นยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ